อ่าสำหรับข้อนี้นะครับ เราจะรับค่า x หนึ่ง x สอง y หนึ่ง y สอง แล้วคำนวณหาระยะทางระหว่างสองจุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวิชามปลายนะ สูตรมันก็คือระยะทางก็คือ square root นี่ฮะ ข้างในนี้ก็ในวงเล็บ x สองลบ x หนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย y สองลบ y หนึ่งยกกำลังสองครับ ก็เราจะรับค่าเข้ามาถึงสี่ค่าเลยนะครับ เอ่อ ผมไม่รับค่าดีกว่านะ ผมจะให้ใส่ค่าในตัวแปรมาเลยแล้วกัน ไม่งั้นมันจะเยินเยอะนะครับ อ่า ผมให้ x หนึ่งเป็นสิบ x สองเป็นสิบห้า แล้วก็ y หนึ่งเป็นห้า y สองเป็นแปด นี้นะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาหาระยะทางกันนะครับ เอ่อ ฟังก์ชันที่ใช้ square root เนี่ย ของ Python เนี่ยคือฟังก์ชันที่อยู่ใน library math นะครับ เพราะนั้นผมจะ import math เข้ามานะครับ โอเค ทีนี้ระยะทางเนี่ย อ่ะผมใช้คำว่า d เลยนะ d เท่ากับ math dot square root อ่า ก็ใส่วงเล็บนะ x สองลบ x หนึ่งยกกำลังสองกำลังสองเอ่อ ยกกำลังสองผมจำไม่ได้ละ ผมเช็คก่อนนะ เอ่อ Python ยกกำลังเนาะอืมอ๋อ ใช้ดาวสองตัวนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว อ่ายกกำลังสองนะ เราจะใช้ดาวยกกำลังสองนี้ อ่า เสร็จแล้วเราจะบวกด้วย y สองลบ y หนึ่งยกกำลังสองยกกำลังสองอ่าโอเค ถูกไหม x สองลบ x หนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย y สองลบ y หนึ่งยกกำลังสองทั้งหมด square root โอเค เรียบร้อยครับอ่ะทีนี้เราจะ print ออกมาดูนะ print print ว่านะครับ ระยะทางคืออ่าคือตัว d นี่นะ อืมโอเค อ่ะเดี๋ยวลองรันดูนะครับชึบมันก็คำนวณออกมาได้ ระยะทางคือ ห้าจุดแปดสาม ก็นั่นแหละฮะ โอเค ทีนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนเล่นๆเนาะ เอา y เป็น เก้า y สองเป็น ยี่สิบ นี้ล่ะ อ่า ก็เข้าสูตรนะ แล้วกูว่า Control เอฟ ห้า ระยะทางคือ สิบสองจุดแปดศูนย์แปดสาม โอเค ตามนั้นแหละครับ สำหรับข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ